คลิปนี้เรายังเกาะติดเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าในรัฐแคลิฟอร์เนียมาฝากทุกคนนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของรถยนต์เทสลา เทสลาโมเดลไหนที่ขายดีในรัฐแคลิฟอร์เนีย ข้อดีและข้อเสียของรถเทสลามีอะไรบ้าง และนี่ก็คือบรรยากาศในนครลอสแอนเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ ถ้าสังเกตเราจะเห็นได้ว่าสิ่งที่คล้ายกันกับบนท้องถนนในเมืองไทยก็คือ คนที่นี่ส่วนใหญ่ก็ยังใช้รถญี่ปุ่นเป็นอันดับหนึ่งค่ะ ในแง่ของปริมาณนะคะ ซึ่งรถญี่ปุ่นนะคะก็ครองตลาดเป็นอันดับหนึ่งทั้งในรัฐแคลิฟอร์เนียแล้วก็ในสหรัฐอเมริกาค่ะ แต่เทสลาในรัฐแคลิฟอร์เนียก็ทำผลงานออกมาได้ดีค่ะ ไต่ขึ้นมาเป็นอันดับที่สองรองจากโตโยต้าเลยนะคะ ซึ่งสวนทางกันกับตลาดส่วนใหญ่ในสหรัฐอเมริกาทั้งประเทศนะคะ ที่เขาเนี่ยยังนิยมรถ Ford แล้วก็เชฟโรเลตมาเป็นอันดับที่สองแล้วก็อันดับที่สามค่ะ ดังนั้นนะคะ ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในรัฐแคลิฟอร์เนียจึงเป็นตลาดรถยนต์ที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ แม้ว่ารถยนต์ญี่ปุ่นนะคะ ยังเป็นรถยนต์ที่ผู้ใช้รถในแคลิฟอร์เนียซื้อมากเป็นอันดับที่หนึ่ง แต่มีข้อมูลที่น่าสนใจก็คือ ครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปีคศ สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ รถยนต์รุ่นที่ชาวแคลิฟอร์เนียซื้อมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งและอันดับสอง ก็คือ เทสลา Model Y แล้วก็ Model ทรี ค่ะ โดย เทสลา Model Y นะคะ มีการลงทะเบียนรถยนต์ใหม่เนี่ยถึง สี่หมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบ คัน และ Model ทรี สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม คันค่ะ แซงหน้า Toyota ราฟ โฟร์ Toyota Camry และ Toyota Corolla ค่ะ ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในรัฐแคลิฟอร์เนียถือว่าเจริญรุ่งเรืองมากๆเลยนะคะ กราฟเนี่ยพุ่งสูงโด่งค่ะ เมื่อเทียบกับการใช้รถยนต์ทางเลือกอื่นๆ อย่างเช่นไฮบริด แล้วก็รถยนต์ Plug-in Hybrid ค่ะ แต่ว่าคนที่นี่เนี่ยบางคนก็ยังมีข้อห่วงกังวลเกี่ยวกับการใช้รถยนต์ไฟฟ้านะคะ เนื่องจากว่าการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยใช้เทคโนโลยีระดับสูง แล้วก็ใช้การควบคุมโดยระบบคอมพิวเตอร์ ดังนั้นก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่อาจจะถูกมิจฉาชีพเนี่ยแฮ็กระบบคอมพิวเตอร์แล้วก็ขโมยรถยนต์นะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเราก็ยังไม่มีหลักฐานใดๆนะคะ ที่จะมายืนยันเพียงแต่ว่าเป็นข้อสังเกตของสื่อในรัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญในรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งออกมาให้ข้อมูลนะคะว่ารถยนต์ไฟฟ้านั้นเหมาะกับคนกลุ่มใดบ้าง โดย ซี บี เอส News Los Angeles นะคะ ก็ได้ไปสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญค่ะ โดยผู้เชี่ยวชาญก็ให้ข้อมูลว่า ก่อนที่จะซื้อรถยนต์ไฟฟ้าก็ต้องมาดูว่าเราขับรถระยะทางในหนึ่งวันเนี่ยจำนวนเท่าไหร่ ถ้าเราอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์และใช้รถวันหนึ่งประมาณสัก สามสิบ กิโลเมตร เราอาจจะต้องชาร์จทุกๆ สิบสี่ วัน ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาพูดถึงรถยนต์ฮุนไดนะคะ เพราะว่าผู้เชี่ยวชาญคนนี้เนี่ยมาจากฮุนไดค่ะ ถ้าเป็นรถยี่ห้ออื่นก็อาจจะต้องมาคำนวณกันนะคะว่าระยะทางที่รถไฟฟ้านั้นสามารถวิ่งได้เท่าไหร่ แต่ถ้าอยู่นอกเมืองแล้วต้องขับรถไปนอกเมืองหรือว่าระหว่างเมืองบ่อยๆนะคะ การชาร์จรถเนี่ยก็อาจจะไม่สะดวกค่ะ ดังนั้นเนี่ยการใช้รถไฟฟ้าเพียวๆก็อาจจะไม่เหมาะค่ะ อีกเรื่องนึงนะคะที่เราพูดถึงกันบ่อยๆก็คือเรื่องแบตเตอรี่ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญรายนี้เนี่ยก็ให้ข้อมูลว่าการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะ นั่นหมายถึงการที่ต้องจ่ายเงินในราคาที่สูงมากๆ เทียบเท่ากับครึ่งหนึ่งของราคารถยนต์เลยค่ะ โดยรถยนต์ฮุนไดในรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ เขาก็รับประกันแบตเตอรี่อยู่ที่ สิบ ปีค่ะ สำหรับเทสลารับประกันอยู่ที่ แปด ปี เดี๋ยวพามาดูรีวิวการใช้รถยนต์ไฟฟ้าเทสลากันค่ะ เธอคนนี้นะคะเป็นผู้ใช้รถยนต์เทสลา Model ทรีค่ะ แล้วเธอก็จะทดลองขับรถนะคะ อยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยแหละค่ะ จากซานตามอนิกาไปที่เซาท์เลคทาโฮ ระยะทางเนี่ย สี่ร้อยสามสิบ ไมล์นะคะ หรือประมาณ หกร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตร ใช้เวลาในการเดินทาง แปด ชั่วโมง ยี่สิบ นาที เธอบอกว่าใช้รถยนต์ไฟฟ้าเทสลาเนี่ยคุ้มค่ามากเลยค่ะ โดยเดินทางขาเดียวนะคะ หกร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตร เธอชาร์จไฟไปแค่ ยี่สิบห้า เหรียญเองค่ะ ถ้าใช้รถยนต์ที่เติมน้ำมันเนี่ย เธออาจจะต้องจ่ายมากกว่านี้นะคะ ถึง เจ็ดสิบแปดสิบ เหรียญทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะ สิ่งที่เธอชอบของรถเทสลาก็คือ เทสลาเนี่ยเขาก็จะมีแผนที่บอกนะคะว่าไปอีกกี่กิโลเมตรจะถึงจุดชาร์จรถของ เทสลา Supercharge นะคะ ซึ่งมันก็สะดวกสบายทำให้เธอเนี่ยสามารถ manage เวลาการขับรถได้ค่ะ เพียงแต่ว่าเธอก็จะมีความกังวลนิดนึงว่าเมื่อไปถึงสถานที่ชาร์จรถแล้วเนี่ย ที่ชาร์จจะเต็มหรือเปล่าคนจะต่อคิวเยอะไหมนะคะ แต่ก็ปรากฏว่าที่ชาร์จรถของ เทสลา เนี่ยค่อนข้างมีพอเพียงทีเดียว อาจจะเป็นช่วงที่เธอมาอาจจะคนไม่เยอะนะคะ แล้วก็ใช้เวลาชาร์จรถในแต่ละครั้งเนี่ยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ และการชาร์จครั้งนี้นะคะ ใช้เวลา ยี่สิบ นาทีเนี่ย เธอได้เพิ่มจำนวนไมล์ในการขับเนี่ยไป หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ไมล์นะคะ ใช้เงินไปเพียงแค่ เจ็ด เหรียญกว่าๆเองค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นรถใช้เติมน้ำมันนะคะ รุ่น Audi คิว ห้า ของเธอเนี่ย เธอจะต้องจ่ายเงินน่ะไปอีกประมาณ หนึ่ง เท่าเลยนะคะ ก็คือ สิบแปด เหรียญค่ะ สรุปก็คือผู้ใช้รายนี้เนี่ยพอใจกับรถเทสลามากๆค่ะ ผู้ใช้เทสลารายที่สองนะคะ เธอบอกว่าในภาพรวมเนี่ยเธอก็พอใจกับรถเทสลานะ แต่ว่าก็มีบางอย่างที่เธอรู้สึกว่าเธอไม่ค่อยชินแล้วก็ไม่ค่อยชอบค่ะ อย่างแรกเลยก็คือระบบ Autopilot ของ เทสลา นะคะ ซึ่งเวลาที่เราเปิดระบบ Autopilot เวลาที่ขับรถเนี่ย รถก็จะมีเซ็นเซอร์จับสัญญาณวัตถุข้างๆรถนะคะ หรือรถคันอื่นเนี่ยที่จะพุ่งเข้ามาชนรถของ เทสลา ของเธอนะคะ เธอบอกว่าตอนนั้นน่ะรถ เทสลา ของเธอชะลอความเร็วลง แล้วก็เบรกแบบกระแทกนะคะ ทำให้เธอเนี่ยตกใจมากค่ะ
And then all of a sudden, your car slams on brakes.
เธอบอกว่ามันเป็นการเบรกที่ผิดพลาดนะคะ การจับสัญญาณเซ็นเซอร์เนี่ยผิดพลาด หรือที่เรียกว่า Phantom braking เนี่ย ซึ่งผู้ใช้รถเทสลา สี่แสน กว่ารายเนี่ยก็เจอแบบนี้เหมือนกันนะคะ เธอนะคะยังบอกอีกว่าบางครั้งเนี่ยถนนในแคลิฟอร์เนียเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันมี barrier แล้วถนนมันเป็นทางโค้งใช่ไหมคะ แล้วเวลาที่เธอเปลี่ยนเลนจากขวามาเป็นซ้ายนะคะ ซึ่งมันจะเข้าใกล้กับ barrier เนี่ย รถยนต์เทสลาเนี่ยก็คิดว่า barrier นั้นเนี่ยเป็นรถยนต์อีกคันหนึ่งที่เข้ามาใกล้รถเทสลานะคะ แล้วรถเทสลาของเธอก็เบรกกระทันหันอีกครั้งหนึ่งค่ะ อีกประเด็นหนึ่งที่เธอนะคะไม่ชอบเลยก็คือรถเทสลาเนี่ยเขาจะไม่มีกุญแจมาให้นะคะ รถจะถูกควบคุมโดยโทรศัพท์มือถือ แล้วมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเธอก็คือ บางครั้งเนี่ยโทรศัพท์มือถือของเธอมันโชว์นะคะว่ามันเชื่อมต่อหรือว่า connect กับรถยนต์เทสลานะคะ แต่ว่า
My car doesn't recognize it as a key.
เธอบอกว่ารถเทสลาของเธอไม่สามารถ recognize หรือไม่จดจำโทรศัพท์ของเธอหรือจำโทรศัพท์เธอไม่ได้ค่ะ แย่ละค่ะ แล้วเธอบอกว่าถ้ามันเกิดสถานการณ์แบบนี้ในที่เปลี่ยวๆ แล้วเธอเป็นผู้หญิงอยู่คนเดียวเนี่ย เธอก็กลัวเหมือนกันนะคะ ปัญหาต่อมาที่เธอเจอนะคะก็คือ
I think you'll probably be able to hear it.
Air Conditioner เสียงดังมากค่ะ ส่วนข้อดีที่เธอชอบนะคะ นอกจากรถยนต์ไฟฟ้าเทสลาเนี่ยจะช่วยเธอประหยัดเงินแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งเนี่ยถ้าหากว่าคุณซื้อรถยนต์ เป็นรถยนต์ไฟฟ้ายี่ห้อใดก็ตามนะคะ แล้วคุณก็จะได้สติ๊กเกอร์แบบนี้ติดที่ข้างๆตัวรถค่ะ ซึ่งหมายความว่าคุณก็จะสามารถใช้เลนรถ carpool หรือเลนรถด่วนสำหรับผู้โดยสารที่มี สอง คนขึ้นไปนะคะ ซึ่งในรัฐแคลิฟอร์เนียหรือว่าในรัฐอื่นๆของอเมริกาก็จะมีเลน carpool แบบนี้นะคะ ซึ่งบ้านเราเนี่ยไม่มี แบบนี้ก็ดีนะคะ เป็นแรงจูงใจให้คนเนี่ยมาซื้อรถไฟฟ้ามากขึ้น เพื่อที่จะได้ขับรถในเลนทางด่วนได้โดยไม่ต้องไปรถติดกับคันอื่นๆนะคะ สิ่งที่เธอชอบมากๆ อันนึงของรถเทสลานะคะ ก็คือระบบ Navigation ค่ะ ซึ่งเธอบอกว่าส่วนตัวเนี่ยเธอชอบระบบ Google Map นะ แต่ว่าพอมาใช้ Navigation ของ Tesla เนี่ยรู้สึกว่ามันดีมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะรถ Tesla เนี่ยเขาจะมีบอกเลยนะว่าคุณควรจะอยู่เลนไหนนะคะ ดังจะเห็นที่จอนี้นะคะ แต่ว่าในบ้านเราไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถทำได้แบบนี้หรือเปล่านะคะ นอกจากนี้นะคะ ในแผนที่เนี่ยก็ยังบอก speed limit ของแต่ละถนนด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นประโยชน์กับเธอมากๆเลยค่ะ มาดูผู้ใช้รถยนต์เทสลาอีกรายหนึ่งก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันนะคะ เธอใช้รถยนต์เทสลา Model X นะคะ ซึ่งเธอบอกว่าเหมาะกับเป็นรถครอบครัว เพราะว่ามีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ซึ่งสามารถนั่งได้ หกถึงเจ็ด ที่นั่งนะคะ แล้วถ้ายังมีลูกเล็กนะคะ แล้วก็ใช้คาร์ซีทเนี่ย ประตูเนี้ยสะดวกมากๆเลย เพราะว่าสามารถเปิดได้ถึง เก้าสิบ องศาค่ะ แต่มันก็มีประเด็นนะคะว่าประตูเนี่ยมันไม่ได้เปิด เก้าสิบ องศาในเปิดครั้งแรกนะคะ ต้องเปิดเป็นครั้งที่สองค่ะ เธอก็แอบหงุดหงิดเหมือนกันนะคะ ไม่ค่อยเข้าใจระบบค่ะ และเนี่ยเธอก็เคยบอกว่าการใช้รถยนต์เทสลาเนี่ยก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ต้องเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ไปเลยนะคะ แล้วก็มีปัญหาอันนึงค่ะที่เธอเจอ เธอบอกว่าในวันที่อากาศร้อนมากๆ ระบบ Air Conditioner เนี่ยมันหยุดทำงานค่ะ ในสภาพอากาศเพียง แปดสิบ ฟาเรนไฮต์ หรือว่าประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสเท่านั้นเอง
And yesterday, the air conditioning system has collapsed or broken or whatever. I don't know what happened.
ในช่วง สอง เดือนที่เธอใช้รถนะคะ เธอบอกว่าเธอเจอปัญหาก็คือ Air Conditioner เนี่ยหยุดทำงาน และ เทสลา ก็มีการ recall รถคันนี้กลับไปถึง สอง ครั้งนะคะ เพื่อนำไปตรวจสอบระบบค่ะ ผู้ใช้งาน เทสลา อีกท่านหนึ่งนะคะ ก็มีการโพสต์บน Twitter ค่ะว่าในขณะที่เขาขับรถอยู่บนท้องถนนเนี่ย ก็จออยู่ดีก็ดับลงไปเลยค่ะ เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ก็ฝากให้ เทสลา เนี่ยช่วยปรับปรุงระบบให้หน่อย เพราะว่าในขณะที่เขาขับรถนะคะ เขาตีไฟเลี้ยวเนี่ย แต่เขาไม่รู้ว่าจริงๆแล้วรถเนี่ยมันตีไฟเลี้ยวให้เขาหรือเปล่า เดี๋ยวจะพามาดูการทดสอบการขับขี่รถยนต์เทสลาบนถนนในอเมริกา บนถนนฟรีเวย์หรือว่ามอเตอร์เวย์นะคะ คนนี้เนี่ยเขาน่าทึ่งมากๆเลยค่ะ ที่เขากล้าขับรถบนฟรีเวย์แล้วก็ปล่อยให้รถเนี่ยขับแบบ autopilot นะคะ หรือว่าการขับขี่แบบอัตโนมัติ และตอนนี้นะคะ เขาก็ฉายภาพให้ดูว่ารถยนต์เทสลาเนี่ยมันฉลาดมากเลยนะ เวลาที่มีรถข้างหน้าอยู่ข้างหน้านะคะ รถก็จะค่อยๆชะลอความเร็วลงอัตโนมัติเลยค่ะ แล้วมันก็ค่อยๆขับไปตามคันหน้าอย่างระมัดระวังค่ะ มีสถานการณ์ที่น่าตื่นเต้นนะคะ เมื่อเขาเนี่ยขับรถไปที่บนฟรีเวย์แล้วก็กำลังจะออกทางออกนะคะ ปรากฏว่าถนนฟรีเวย์นั้นเนี่ยมันมีหมวกที่กั้นอยู่ระหว่างถนนค่ะ จะเห็นทางด้านขวามือนะคะ แล้วเขาก็นั่งสังเกตรถนะคะว่ามันจะ autopilot ออกไปได้เองไหมค่ะ
I would be really impressed. Nav- construction detected, navigation on autopilot limited. It says that on the screen, and yeah, I'm gonna have to take over. It did not know that it had to take that exit there.
โดยสรุปก็คือระบบ Autopilot มันไม่สามารถ detect หรือว่าจับว่าบนถนนนั้นมีหมวกเนี่ยกั้นถนนอยู่ค่ะ และมันจับไม่ได้ว่าถ้าจะออกทางออกจะต้องเบี่ยงไปอีกเลนถนนหนึ่งนะคะ ซึ่งรถยนต์เทสลาแบบ Autopilot มันก็ไม่สามารถทำงานได้ เขาก็เลยต้องเข้ามาควบคุมค่ะ แต่ถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่ถนนปกตินะคะ ไม่มีอะไรมากั้นบนถนนเนี่ย แล้วก็จะออกทางออกนะคะ รถยนต์เทสลามันก็สามารถออกได้นะคะ ในขณะที่เราขับขี่แบบ Autopilot แล้วเขาก็เล่าถึงความฉลาดของรถยนต์เทสลานะคะว่าในจอของเทสลาระหว่างการขับขี่ เราก็จะเห็นภาพนะคะ รถยนต์ที่ขับมาข้างๆเรานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ คันเนี่ย และรถยนต์เทสลาเนี่ยก็สามารถ detect ได้ว่ารถ สามสี่ คันนั้นเนี่ยกำลังเบรกได้ด้วยค่ะ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะคะ จะพาท่านผู้ชมมาดูภาพนี้ค่ะ ภาพสถานี charging ของเทสลานะคะ ซึ่งอลังการมากๆค่ะ อย่างที่เคยบอกไปนะคะว่าเทสลาเนี่ยเขาทำได้ดีในแง่ของการสร้างจุด charging รถยนต์ที่สามารถให้บริการกับรถยนต์ที่จะมา charging ในจำนวนมากๆได้นะคะ และถนนที่นี่นะคะก็คือเป็นเส้นทางจากลอสแอนเจลิสไปลาสเวกัสค่ะ และนี่ก็คือเป็นสถานีน้ำมันนะคะ ข้างๆเนี่ยเขาก็จะมีจุด charging ของรถเทสลาอยู่ค่ะ ไปดูกันนะคะว่าจุดชาร์จรถเนี่ยเขามีเยอะแค่ไหน โอ้โห จุดชาร์จรถเยอะมากค่ะ รถไม่หนาแน่นแล้วก็ไม่ต้องรอต่อคิวชาร์จรถเลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ที่กำลังเลือกซื้อรถยนต์ไฟฟ้ากันอยู่ การฟังความคิดเห็นจากผู้ที่ใช้รถในอเมริกาก็น่าจะเป็นประโยชน์ แล้วก็ทำให้เราได้ข้อมูลที่รอบด้านมากขึ้นนะคะ และขอบอกก่อนเลยนะคะว่า Suki World เนี่ยก็ยังเป็นแฟนคลับของรถเทสลานะคะ ปัญหาของผู้ใช้รถยนต์เทสลาที่นำมาเสนอในคลิปนี้เนี่ย บางปัญหาก็อาจจะได้รับการแก้ไขแล้วนะคะ ยังไงก็ลองหาข้อมูลกันเพิ่มเติมนะคะ ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ